สาธารณสุขแถลงปกป้องทีมอาจารย์หมอหลังถูกโจมตีรุนแรงกระทบการทำงานชีวิตประจำวันโอ้เนาะ คุณหมอนี่ได้รับการชื่นชมมาตลอดเนาะชีวิตนี่ได้ โลกธรรมมาตลอด ได้อัตตามาตลอดเอ๊ะวันนี้จะมาโดนซะละนะ นะเอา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 เข้มแข็งเข้มแข็งคุณหมอเข้มแข็ง ชีวิตส่วนใหญ่มีแต่คนยกย่องชมเชย นะมาถึงยุคนี้นี่มีวิบากบางอย่างเข้าเหมือนกันนะคนที่เขาไม่หวังดีเขาก็โจมตีคนที่เขาไม่เข้าใจ เขาก็โจมตีหนักเหมือนกันเนาะก็เอาเอา อ่าก็เรียนรู้กันหนึ่งนะก็ เรียนรู้กันรับวิบากนะแม้จะทำดีเต็มที่ก็บางทีก็มีวิบากนะพระพุทธเจ้ายังโดนว่าเลยนะถ้าเข้าใจนะ พระพุทธเจ้ายังโดนว่าเลยก็ทำดีให้ดีที่สุดนั่นนะ นะแม้พระพุทธเจ้ายังโดนว่ายิ่งตอนนี้นี่ นะแบกชีวิตคนเนาะมันวิกฤตเยอะ คุณหมอแบกชีวิตคนวิกฤตมันเยอะแล้วคนก็รักชีวิต นะเพราะฉะนั้นนี่โอ้นะ มันก็จะ มีทั้งสองด้านนะถ้าช่วยเขาได้เขาก็ชื่นชมมาช่วยจังหวะไหนช่วยไม่ได้เขาก็ว่าเนาะมันก็จะมีอย่างนี้แหละนะมีสองด้าน แม้พระพุทธเจ้ายังถูกว่าเลยเนาะ พระพุทธเจ้าทำดีแท้ๆไม่ได้มีพร่องอะไรเลยก็ยังถูกว่า นะคนเรามีวิบากนะเป็นช้างศึกลงสนามรบมันต้องอดทนต่อคำนินทาคำว่าร้าย เหมือนช้างศึกลงสนามรบที่อดทนต่อลูกศรฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ช้างศึกลงสนามรบนี่ลูกศรเพียบไม่ต้องห่วงแต่ช้างศึกจะไม่หวั่นไหว ก็คือนั่นแหละคำนินทาคำว่าร้ายต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะอ้าวอดทนเอาอดทนเอาแล้วเรียนรู้วิบากว่า วิบากกรรมมีจริงต่อให้เราทำดีแค่ไหนก็จะถูกว่า นะก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะถ้าทำไม่ดีเราถ้าเราทำไม่ดีจริงที่เขาว่ามาเราเอามาแก้ไข ถ้าทำไม่ดีจริงที่เขาว่าเรามาแก้ไข นะแก้ไขตัวเอง แต่ถ้าเราทำดีแล้วไม่ต้องไปหวั่นไหวนะทำดีต่อไปเลยนะทำดีต่อไปเลย นะนี่เป็นธรรมดานะทำงานยิ่งลงสนามรบอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลย นะลงสนามรบนี่เพียบนะ นะลงสนามรบนี่โอ้โห นะ ไม่ต้องห่วงเลยช้างศึกนี่จะมีคำนินทาว่าร้ายเพียบนะอดทน ต่อคำนินทาว่าร้ายทนโดยไม่ต้องทนเข้าใจเรื่องกรรมแล้วโอ้รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น รับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะเหมือนช้างศึกลงสนามรบ ต้องอดทนต่อลูกศรชั้นนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะ อ้าวช้างศึกลงสนามรบก็อ้าวอย่าไปหวั่นไหวต่อลูกศร นะแต่รับฟังนะเขาวิพากษ์วิจารณ์มารับฟังเลยสิ่งไหนถ้ามันไม่ดีจริงมันพร่องจริงเอามาแก้ไขถ้าตรวจสอบแล้วเอออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อไม่ดีนะทำดีเต็มที่อยู่ไม่ได้มีข้อพร่อง นะอ้าวทำดีทำถูกต้องอยู่แต่คนวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่เข้าใจ เขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจหรือเขามุ่งร้ายกันแล้วแต่ โอ้อันนั้นก็เอามาล้างใจเลยโอ้ร้ายหมดอีกแล้วพระพุทธเจ้ายังโดนเลยเราไปเหลืออะไรนะไม่มีปัญหา รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นไม่ต้องไปทุกข์อะไรนะเบิกบานแจ่มใสทำดีต่อไปเลยนะ